สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแสนแซ่บ Channel นะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้เสนอเมนูลอดช่องน้ำกะทิค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็ลอดช่องน้ำกะทินะคะ วันนี้เป็นฝีมือแม่นะคะ เป็นมื้อเช้านะคะของวันนี้เลย ก็มะพร้าวนะคะ ไปซื้อจากตลาดมาค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ซื้อมะพร้าวที่คั้นมาแล้วนะคะ เพราะว่าแบบนี้จะสดมากกว่าค่ะ แม่เขาชอบขูดอยู่แล้วด้วยนะคะ นี่ฝีมือแม่อร่อยที่สุดในโลก กินที่ไหนก็ไม่เท่าฝีมือแม่นะคะ พอปอกเสร็จแล้วนะคะ ก็ผ่าครึ่งได้เลยค่ะ ถ้าใครจะกินน้ำมะพร้าวนะคะ ก็หาแก้วหาอะไรมาลองได้นะคะ วันนี้ไม่กินค่ะ ก็จะเป็นสองซีกแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะเราก็มานั่งขูดกับกระต่ายน้อยของเราค่ะ วันนี้ใช้เป็นลูกหนึ่งนะคะ ค่ะเทคนิคการขูดนะคะ พอขูดเสร็จแล้วใกล้จะถึงขอบน้ำตาลก็ใช้ช้อนนะคะ ขูดอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้หมดค่ะ อันนี้คือทำเป็นแบบโบราณเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ ก็จะเป็นแตงไทยนะคะ แตงไทยนี้เราซื้อมาเมื่อวานนะคะ แต่ทีนี้ว่าก็คิดอยู่ว่าจะทำเมนูอะไร ทีนี้ก็แม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเช้านี้จะทำลอดช่องน้ำกะทิแตงไทยให้กิน อ่า ทีนี้เราก็เริ่มไปซื้อวัตถุดิบนะคะ ตลาดตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะต้องเอาเม็ดของแตงไทยนะคะ ออกก่อนค่ะ แตงไทยนะคะ รสชาติก็จะหวานๆ อร่อยอร่อย ทานเล่นก็เพลินดีเหมือนกันนะคะ อาจจะมีเสียงฝนรบกวนด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ วันนี้ที่ทำฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ คิดซะว่าเป็นเสียงธรรมชาติละกัน อันนี้ก็ปอกจนหมดลูกเลยนะคะ ก็ค่อยๆปอกค่ะ มือนะคะ ก็คือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าครั้นจะใส่ถุงมือก็จะไม่สะดวกนะคะ เพราะว่าเวลาแม่ทำกับข้าวก็จะไม่ใช้ถุงมือนะคะ แต่ถามว่าสะอาดไหมก็สะอาดแน่นอนละค่ะ เพราะว่าคงไม่มีใครนะคะทำกับข้าวโดยที่ไม่ล้างมือก่อนทำค่ะ ค่ะ ก็จะหั่นประมาณแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ไปคั้นมะพร้าวกันค่ะ เมื่อกี้นะคะที่มะพร้าวของเรานะคะ ขูดไว้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเติม น้ำต้มสุกก็ได้ค่ะ หรือจะน้ำฝนก็ได้นะคะ ใส่ไม่ต้องมากค่ะ เพราะว่าเราจะเอาหัวกะทิ ถ้าใส่น้ำไปมากนะคะ กะทิก็อาจจะแบบยังไงอะ อ่อนลงก็คือแบบว่าจะเป็นหางกะทิอะค่ะ ก็ใส่ไปทีละน้อยน้อยๆเลยค่ะ เพราะเราจะคั้นเอาหัวกะทิออกมา ย้ำอีกครั้งนะคะว่ามือล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะทำเป็นแบบโบราณเลยนะคะ เบสิก เบสิก แต่ถ้า ถ้าเป็นแบบว่าอยู่ตามคอนโดหรือบ้านจัดสรรอะไรแบบนี้นะคะ ไม่สะดวกนะคะ ซื้อหัวกะทิมาก็ได้ค่ะ แต่ว่ารสชาติก็จะแบบ มันไม่เหมือนคั้นเองอะค่ะ ใช่ ถ้าคนต่างจังหวัดหรือคนแบบสมัยก่อนอย่างเงี้ย หรือแบบพวกแม่ แม่ใหญ่ ย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกว่ากะทิคั้นเองอะมันมันกว่า นี่ค่ะ เราก็คั้นตามปริมาณที่กะทิของเราอยากได้เลยนะคะ ก็ดูปริมาณลอดช่องก่อนค่ะ กับแตงไทยของเรานะคะ ว่าปริมาณเท่าไหนเราก็เอาน้ำกะทิประมาณเท่านั้นค่ะ
ต้องใส่น้ำทีละน้อย ทำกะทิแบบนี้
พอคั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำตาล
แท้
มะพร้าวนะคะ ของแท้เลยนะคะ จากเพชร
มาจากราชบุรี
เพชรบุรีค่ะ ไปซื้อมากับแหล่งเลย
ญาตินั่นได้ทอง
ก็จะเป็นญาติของนานานะคะ เขาทำน้ำตาลมะพร้าว เราก็ไปซื้อจากแหล่ง ก็คือความหวานก็จะไม่เหมือนน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บส่วนมากเขาจะเอามาทำกับข้าวนะคะ แต่น้ำตาลมะพร้าวส่วนมากจะทำพวกขนมไทย ขนมหวานต่างๆ อันนี้แม่ก็จะใช้ช้อนนะคะ ใส่ไปในน้ำกะทิเลย ก็จะกะปริมาณให้หวานกำลังดีค่ะ ไม่หวานมากเกินไปนะคะ ค่ะ ก็ใส่ประมาณนี้ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนให้น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวของเรานะคะ ละลายก่อน แล้วเราค่อยตั้งไฟ เห็นไหมคะ ก็จะออกสีน้ำตาลอ่อนๆ เคล็ดลับนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เราจะไม่ให้กะทิเดือดนะคะ ก็คือตั้งให้พออุ่นพอ เราจะให้กะทิแค่อุ่นๆไม่เดือดนะคะ ก็คนๆค่ะ พอให้น้ำตาลปี๊บของเรานะคะ ละลายให้หมด แล้วก็มีความอุ่นร้อนนิดนึง แล้วก็คือใช้ได้เลย
ไม่ได้ให้เดือดหรอกแค่พอร้อน
ถึงประมาณนี้นะคะ พออุ่นๆก็ปิดเตาแก๊สได้เลยค่ะ ทีนี้ค่ะเราก็ตักเสิร์ฟได้เลย วันนี้มีลอดช่องนะคะกับแตงไทยที่เราหั่นเมื่อกี้ เสร็จแล้วค่ะ ลอดช่องแตงไทยน้ำกะทินะคะ ของหวานเสิร์ฟแล้วจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ